100 วัน เริ่มใหม่จาก0 บาท แต่ตอนนี้ผมมี 20 ใช่แล้วครับผมจะเริ่มใหม่จากศูนย์โดยใช้หมาจิ้งจอก 8 ตัว โดยทำการขโมยสวนเพื่อนบ้านแบบยับเยินเฮ้ยไม่ได้ขโมยแบบนั้น ขโมยเมล็ดพันธุ์เพื่อนบ้าน ใช่แล้วครับ ผมจะใช้หมาจิ้งจอกของผมขโมยเมล็ดพันธุ์เพื่อนบ้าน จนกว่าผมจะมีสวนโคตรรก เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 100 วันนั้นเราจะรกขนาดไหน ด้วยหมาจิ้งจอกตัวเดียวเตี้ย8 ตัวฝัก ครับมองหาเซิร์ฟใหม่ แต่ก็ มีอยู่3 คนที่ไม่นับผมนะ ไม่นับผมก็มีขโมยอยู่2สวนนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ไม่เกี่ยงอ่ะ คือแบบเอาเม็ดอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเคยเล่นมาแล้วคือมันจบด้วยศูนย์จริง ๆ นะ และนี่คือเริ่มต้นจากศูนย์ที่ไม่จบด้วยศูนย์แน่ๆ ด้วยการขโมยทุก 7 นาที 19 วินาที เขาจะย่องไปสวนของคุณ และก็ทำการเด็ดเมล็ดพันธุ์จากต้นของคุณแบบสดๆ ดึงขึ้นมาจากปุ๋ย อะไรเนี่ยโมเกินเลยแต่ <laughs> มาดูกันว่า มันจะติดหรือเปล่านะฮะ แต่ตอนนี้ขอทำการ reset ใหม่แป๊บนะฮะ เราจะได้ตั้งเวลามาดูแบบสดๆนั่นเองนะครับผม 1 2 3 วางลงไปเลยละกันนะครับ เราจะเรียง 8 ตัวแบบรวดเร็วปั๊บ ใช่แล้วฮะ cooldown มันจะเรียงกันแบบพอดิบพอดีนะครับ พอดิบพอดีแบบเป๊ะๆนะครับท่านผู้ชม เอาแล้วไง เดี๋ยวเราไปดูช่วงขโมยกันดีกว่าครับแต่นอนคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมจะไม่ซื้อต้นไม้เลยแม้แต่ต้นเดียว และผมก็จะทำเงินเป็นศูนย์ด้วยนะครับ เพื่อแบบ เพื่อผมจะไม่ซื้อไงเงินเป็นศูนย์แล้วจะซื้อต้นตีนอะไรได้ถูกไหม ผมก็จะไม่ซื้อจนกว่า จะจบคลิปนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่จบ อาจจะไปต่อถึง100 วันก็ได้นะครับ100 วันเนี่ย โอ้ย100 วันในเกมนะเว้ยไม่ใช่ชีวิตจริงแม่ก็ตายพอดี <laughs> What? และช่วงวันนี้ผมก็เลยทำการส่องสวนเพื่อนบ้านว่ามันมีอะไรที่ขโมยง่ายๆ มันก็มีเยอะอยู่นะครับ เส้นสตรอเบอรี่และก็ tomato นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ข้าวโพดอะไรพวกเนี้ยราสเบอร์รี่มันขโมยง่ายหมดนะเว้ย มันระดับแบบโคตรกากนะครับท่านผู้ชม แต่ฝั่งนู้นก็ พวกต้นโหดๆนะฮะที่ระดับ mythic ขึ้น หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้หรือเปล่านั้น ไม่รู้ไปดู เดี๋ยวรอมันย่องเบาแป๊บ เอาละเด็กๆ เริ่มแผนการร้ายได้ บุกสวน จังหวะนี้ผมก็เลยมานะฮะอยู่ฝั่งสวนที่ว่างนะครับ มันต้องมีสักตัวดิที่วิ่งมาหาผมอ่ะ โอ้ยขโมยทั้ง8 ตัวนะเฮ้ยจะไม่ติดสักตัวเลยได้ยังไง เฮ้ยมาจริงว่ะเฮ้ยมาจริง มาแล้ว <laughs> ได้ผลอะไรน้องขอตึงๆวิ่งหนีก่อนอ่ะมาตัวเดียวมาตัวเดียวจริงดิ เฮ้ย โอ้ยสตรอเบอรี่ โอ้โหเจ้าของสวนถึงกับวิ่งมาดูกันเลยทีเดียวครับ ตึงเปีย <laughs> แน่นอนนะครับว่ามันก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยครับทุกคนจริงไหมเอาเรื่องอยู่นะถือว่า8ตัวนะครับมันเป็นอะไรที่ใช้งานได้อยู่นะทุกคนเราจะขโมยไปเรื่อยๆจนกว่าทั้งสวนเรา จะเป็นต้นไม้จากเพื่อนบ้านทั้งนั้นเลย เฮ้ย เฮ้ยไปแล้ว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 ลุยเลยโอ้โหขโมยไปนี่คือแบบขึ้นแต่คำว่าเฟลเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เพื่อนบ้านนี่ก็งงอะไรวิ่งมาสวนกูเต็มเลยวะเนี่ยโอ้ยเอาแล้วไปขุดคุยครับเฮ้ยมันจะเฟลหมด8ตัวเลยเหรออ้าวเฮ้ยสตรอเบอรี่เฟลหมดเลย เป็นไปได้ยังไงนั่งไอ้แบบเดินกลับแบบ หน้าจ๋อยหมดเลยว่ะ จริงปะเนี่ย <laughs> หัวเราะทั้งน้ำตานะครับว่าตอนนี้เนี่ย fail หมดทุกตัวเลยนะครับทุกคน ไม่เป็นไรนะครับเอาสตรอเบอรี่กินประทังชีวิตไปก่อนแล้วกันตอนนี้ ผลมันเริ่มออกแล้วเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะ โอ้ยจ่อยหมดเลยมีอะไรมาฝากแม่ไหมไม่มีเลยนะ <laughs> เอาไปกินก่อนนะครับบูตพลังงานให้กับลูกๆที่น่ารักของเราครับ ตัวนี้น่าจะหิวสุดเอาไปเลย อ้าม ความหิว 0.02 พระเจ้าโคตรน้อย <laughs> มันจะอิ่มชาติไหนแล้วเนี่ยโอ้โห 0.01 โอ้โห แค่เดินเล่นในสวนป้าป๋านี่ก็หมดแรงแล้ว มันจะอิ่มชาติไหนเนี่ย <laughs> ผลไม้กากก็แบบเนี้ยสนับสนุนโดยบิวปะเกช็อปเอ้ยบิวปกรณ์ลดกระหน่ำ summer sale โคตรลดแบบจุกๆโดยการลดราคาสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักแบบโคตรถูกซื้อ3ถูกกว่าซื้อ1แน่นอนได้ที่บิวปาเก เอ้ยบิวปกรณ์แอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง PC และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษและช่วงวันนี้ผมได้ทำการสุ่มเซิร์ฟใหม่และก็ย้ายสวนมาเป็นที่เรียบร้อยและจังหวะนี้นะครับผมจะนั่งมองลูกๆของผมได้ทำงานแบบมุมสูงเรามาดูกันว่า เขาจะได้อะไรกลับมาบ้างอ่ะนะเดี๋ยวไปดูกันเขาจะเริ่มทำงานทุกๆ7นาทีและ7นาทีนั้นเขาจะย่องเบาไปที่สวนเพื่อนบ้าน ไปเด้อ มาละมาละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดินมาหาผมปะ เดินมาหาผมปะน่ะ เฮ้ย โทไม่โท ก็ยังดีแหละครับท่านผู้ชม ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยแบบด้านบนนั้นเฟลแบบรัวๆ <laughs> เฮ้ย มาอีกแล้วสตรอเบอรี่ก็ยังดีกว่าไม่ได้จริงไหมครับสตรอเบอรี่ก็มันก็คือต้นไม้วันยังค่ำโอ้โห และก็พอกันแล้วครับเอา2ต้นนี้ไปปลูกกันแล้วกันยังไม่ตึงเลยน้อง น้องขุดยังไงตั้ง8ตัวเนี่ย ได้สตรอเบอรี่กับ tomato เนี่ยนะ โอ้โหมันต้องมีสักตัวหนึ่งแหละครับที่ดึงประสิทธิภาพสูงสุดของเขาออกมา ทำให้เรานั้นโคตรรวยแต่เราจะไม่รวยนี่หว่าเราจะทำการไม่ขายไม่ซื้อไม่อะไรเลยนะครับ เพราะว่า เราจะทำการทำให้ตังค์มันเป็น0 บาทโอเคไหมแล้วเราก็จะอยู่อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เรามี20ไง เราก็ทำการ AFK ไปเรื่อยๆจนกว่าลูกๆของเรานั้นจะได้ดึงประสิทธิภาพสูงสุดของการขโมยของเขาออกมาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้มีหวังตัวนี้มีหวัง เดินมา เชี่ยมันต้องอย่างนี้ดิ <laughs> Tomato very good เอาละครับท่านผู้ชมครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วเขาไปสวนฝั่งนู้นนะ อันนี้มาจากสวนฝั่งหน้าส่งไหมมีอะไรส่งไหม ไม่มีนะ เฮ้ยนู่นนู่นวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วอะไรมาส่งอะไรมาส่ง เฮ้ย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  เฮ้ยต้นถั่ว ต้นถั่วจริงนะ จริงปะเนี่ย ดูทุกคน นะฮะขโมยต้นถั่ว ระดับโคตรแรสุดท้ายของเกม บอกแล้วมันต้องมีตัวโคตรตึง เพียงแค่การทดลองความโหดไม่กี่นาทีก็เอาเรื่องแล้วครับน้องๆเพราะว่าจิ้งจอกสุดรักของผมเนี่ยมันไปคว้าต้นสุดแรมานะครับ ต้นโคตรแรนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือต้นถั่วยักษ์นั่นเองนะครับต้นระดับใหม่ของเกมครับทุกคนครับเฮ้ย เอาเรื่องจะจัดแล้วมันจะโตชาติไหนกันแล้วเนี่ย <laughs> ส่วนต้นไม้อื่นๆนั้นผมก็จะปักไว้ประมาณแถวนี้แล้วกันถือว่าจิ้งจอก8ตัวนี้เอาเรื่องอยู่นะทุกคนดูเด็ โอ้โหแต่ว่ากว่าจะโตนี่นานจัดๆเลยนะครับ และนี่แหละครับคู่ความนี่อะไร อะไรเนี่ย pay to win อีกแล้ว <laughs> pay to win หรือเปล่าวะ มีขายด้วยนะทุกคน แต่ก่อนที่ผมจะจบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้ไปทำการซื้อแครอทมานะครับเพื่อให้ตังค์ของผมนั้นเหลือศูนย์นะครับท่านผู้ชม ผมจะทำการทุบออกให้หมด ปะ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 ที่ผมซื้อมาเห็นไหมผมก็จะทุบออกให้หมดเลยนะครับและตอนนี้ตังค์ของผมก็จะเป็น0 บาทครับทุกคนครับใช่แล้วฮะผมจะเล่นไปแบบเรื่อยๆและยาวๆนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้ผมก็จะเอาแครอทอันนี้ ไม่ได้ขายนะ ไม่ได้ขายนะผมแค่ จะทำการเอาไปฝากไว้ที่ ID หลักของผมนะครับนี่ไม่ได้ฝากก็คือเทรดไปเลยนะแล้วผมก็ทำการ <laughs> เข้า UgPhone นะครับเพราะว่าผม AFK ไว้ใน UgPhone และผม ก็จะรับเทรดไปเลยนะครับและตอนนี้ผมก็จะมีตังค์0 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย็ดเป็นไงแผนการร้ายป่ะ เราจะได้รู้นะครับว่าเราไม่ได้ใช้ตังค์เลยสักบาทเดียว เพราะเรานั้น ขโมยล้วนๆครับทุกคน very good และผมก็เริ่มทำการจ้องจิ้งจอกน้อยที่กำลังหาผลลัพธ์ให้กับเรา ในการย่องเบาสู่สวนเพื่อนบ้าน และก็มาส่งเมล็ดให้กับเราทางนี้ ขโมย8ส่ง1พระเจ้าแน่นอนนะครับ ในการติดการขโมยเมล็ดนั้นมันค่อนข้างจะยากเลยทีเดียว เพราะว่า โอ้โหเปอร์เซ็นต์ติดมันน่าจะโคตรน้อย ดูดิครับ ได้อะไรมาวะเนี่ยสตรอเบอรี่ <laughs> โคตรกาก ถึงฤดูกาลจะเปลี่ยนผัน แต่เราก็ยังอยู่ที่เดิม และจิ้งจอกตัวเดียวก็มาส่งเหมือนเดิม เฮ้ย มีทั้งสวนมีทั้ง8ตัวทำไมมาส่งอยู่ตัวเดียวแล้วเนี่ย แล้วได้อะไรมาอีกอะได้เอ้ยสองเหรอสองว่ะมาส่งสองว่ะ ได้อะไรอะสตรอเบอรี่ อะไรกันเนี่ยมีแต่บลูเบอรี่และก็สตรอเบอรี่นะครับ ก็คือผลมันกากมันเลยขโมยง่ายอะครับน้องโอ้ และหลังจากนั้นผมก็เลยคิดว่าแบบนี้คงไม่รอดแน่ๆแต่ขอเติมพลังงานให้กับน้องๆก่อน และสวนกูจะรกปีไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้ยให้ตายเถอะกว่าสวนผมจะรกรุงรังนั้น ผมน่าจะ on เซิร์ฟเป็นเวลา 84,998 ล้านวันแน่ๆเอาง่ายๆผมอาจจะแก่ตายก่อนนะ <laughs> โอ้โหมันขโมยติดยากจริงๆครับทุกคนถ้าใครใช้จิ้งจอกแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะรู้ดีว่าการขโมยที่มันจะติดแต่ละเมล็ดนั้น มันยากมากๆ แต่ตอนนี้คือหิวกันทุกตัวแล้วก็เติมพลังงานแป๊บนี่เอาไปกินเลย นี่ยัดปากทีละตัวเลยครับ นี่ยัดเลย เอาอิ่มน้ำสำราญไปเลยครับผม เมื่อน้องนั้นอิ่มท้องแล้ว น้องจะได้มีแรงทำงานให้กับเรายังไงล่ะครับ แต่ตอนนี้น้องน่าจะไม่มีแรงอะนะหรือเปล่าวะเนี่ยคิดไปเองวะเฮ้ยทำไมใส่ไปแล้วมันหายไปเลยทำไมน้องไม่อิ่มขึ้น เฮ้ยเกมบั๊กเฮ้ยเกมกาก <laughs> เฮ้ยหายละหายละแต่โทษเกมไม่ได้นะเราต้องใจเย็นๆนิดนึง แล้วข้างบนนี้ทำไมไม่ อิ่มสักที เรียบร้อยครับตอนนี้นะฮะแล้วก็พร้อมที่จะลุยงานกันต่อครับทุกคนขอผลที่มันเบิ่มๆได้ไหมโอ้โหให้ตายเถอะ นานเหลือเกิน ผมก็เลยคิดว่าไป AFK ในจุดอื่นดีกว่านั่นคือในแอป UgPhone ใช่แล้วครับผมจะหลับอยู่ในนี้เป็นเวลา2วัน2คืนในชีวิตจริงไปเลยแต่เวลาในเกมนั้นก็อาจจะผ่านไปแล้ว998ล้านวันก็ไม่เป็นไรหรอกนะมันคือการลงทุนที่มีความเสี่ยงยังไงล่ะครับเพราะว่าผมน่ะจะหลับในเซิร์ฟทั่วไปและก็ ปล่อยมันออนไลน์ทิ้งไปเลยแบบ ว่าใครจะเข้าเซิร์ฟมาว่าขโมยเม็ดไหนเม็ดไหนอะไรยังไงนะก็แล้วแต่โชคชะตาแล้วกันนะครับทุกคนใช่แล้วครับและนี่คือการ on เซิร์ฟแบบเซิร์ฟทั่วไปจริงๆมันก็จะมีคนเข้าคนออกเข้าออกเข้าออกอยู่เงี้ยแล้วเรามาดูกันครับว่าสุนัขจิ้งจอกของเรานั้นจะขโมยเม็ดพันธุ์อะไรแบบเบิ่มๆให้กับเราเราจะ on ทิ้งไว้เป็นเวลา2วันไปเลยกูอัดคลิปวันที่เท่าไหร่ปะเนี่ยวันที่12นะครับคลิปนี้จะได้ลงชาติไหนนั้นไปดู กูว่าลงหลังอัปเดตแน่เลย <laughs> หนาจัดจัด
2,000 years later.
หลังจากที่เรา AFK ทิ้งไว้บอกเลยว่าตึงจะเจ็บแต่สัตว์เลี้ยงของเรานั้น หิวหมดแล้วใช่แล้วครับเราต้องให้อาหารกันก่อนและเมล็ดพันธุ์โคตรเยอะเฮ้ยเยอะจัดจัดแน่นอนนะครับว่าเราจะทำการหลอยให้หมดเลยนะครับลอยแรงและไปให้นอนๆได้เสวยสุขกันนะครับผม เฮ้ยแต่รอบนี้เราต้องปลูกหมดนี่เลยนะฮะสวนเราน่าจะรกขึ้นด้วยเมล็ดพันธุ์ต่างๆอีกมากมายที่คุณนั้นจะต้องอึ้งตอนนี้ป้อนอาหารน้องแป๊บในการเสียเวลา2วันนั้นผมคิดว่าคุ้มหรือเปล่าน้องๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ดูผลไม้ที่เราได้มาดิหุย เฮ้ยเมล็ดอะไรวะเนี่ย เมล็ด mango seed ให้ตายเถอะใช้ได้อยู่นะทุกคนผมจะปลูกไว้ตรงนี้แล้วกันแน่นอนนะครับว่าผมจะย้ายตำแหน่งมันไม่ได้อีกแล้วหรืออีกตลอดไปเพราะว่าเราไปตั้งอยู่0 บาทยังไงเลยครับแน่นอนว่าเราจะไม่มีตังค์ใช้อย่างแน่นอนใช่แล้วเราทำการขโมยต้นไม้อย่างเดียวอะ <laughs> เราจะไม่ใช้ตังค์เลยสักบาทเดียวเราจะอยู่กินด้วยต้นไม้ที่ขโมยเข้ามาครับทุกคนหลายต้นมากๆทุกคนดูไว้แบบหลายต้นมากและตอนนี้ mango seed ของเราเริ่มเติบโตครับและต่อไปก็คือต้นองุ่นทุกคนเช็ดเข้ และสรุปแล้วนะครับไม่มีต้นอีเวนต์เลยว่ะขโมยต้นอีเวนต์ไม่ได้นะครับทุกคนน่าจะใช่แหละ และก็นะฮะนี่เลยบลูเบอร์รี่นะครับผมจะปลูกไว้แบบนี้บริเวณตรงนี้โคตรเยอะนะฮะปักไว้ก่อนและนี่ต้นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยต้นช็อกโกแลต ทุกคนต้นช็อกโกแลต ว้าวระดับดีไว้อะไรพวกนี้มาเพียบเลยนะครับแต่ว่ายังไม่มีระดับต้นถั่วหลุดมานะหลุดมาแค่รอบแรกรอบเดียวนะครับทุกคน <laughs> เฮ้ยเอาอยู่ดีไว้ก็ดีไว้แล้ววะ ถือว่าค่อนข้างจะรวยนะแต่ขอลุกๆได้ไหมเนี่ย น้องขโมยให้มันติด 100% หน่อยดิโอ้โหเสียเวลาพลังชีวิตจัดๆและนี่ก็คือต้นแอปเปิลครับที่น้องหลอยมาโคตรเยอะสงสัยข้างบ้านเราปลูกแต่แอปเปิลหรือเปล่าวะทำไมโคขโมยแต่แอปเปิลมาวะ <laughs> โคตรเยอะ12ต้นอ่ะ12ต้นอ่ะโคตรตึง <laughs> น่าจะรกเพราะไอ้ต้นนี้แหละทำไมไม่มีแบบต้นผงต้นไผ่ติดให้เราบ้างวะเฮ้ย หรือว่าเขาไม่มีต้นไผ่เหรอ หรือเขาไม่ปลูกกันเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยปักเรียงเลยปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่รกแน่นอนครับตรงนี้ เอาเรื่องจะเจ็ด รกแน่ๆแต่ว่ามันยังไม่หมดว่ะขอปักด้านหลังนี่แล้วกันปั๊บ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 เรียงกันเลยฮะ และ เฮ้ย มะพร้าวครับทุกคน มะพร้าว2ต้นนี่ปักไว้ตรงนี้เลยให้มันรกๆอยู่ตรงมะพร้าวนะฮะและโคตรพริกครับ ต้นกระบองเพชรทุกคน ตรงนี้แล้วกัน ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือ มันสามารถขโมย super seed ได้ปะ super seed มันเป็นอีเวนต์ปะไม่น่านี่ว่านะครับมันน่าสนใจมากถ้าเราเกิดขโมย super seed ได้เนี่ยเราจะได้ต้นอะไรวะทุกคน <laughs> แล้วผมก็สงสัยเหมือนกันนะผมอยากจะแบบว่า หน้าบ้านเรามีแต่ super seed ต้นเดียวอะไรเงี้ยเอาเลยครับทุกคนเราขอเร่งเวลา400ให้มันโตเลยแล้วกันครับ Very good เรียบร้อยครับทุกคนในการทิ้งเวลา AFK มาอีก1วันครับเรามาดูว่าได้ต้นอะไรนะทุกคนดูไหมชี้ ได้แต่ต้นกีกี้แต่ก็ยังดีนะครับว่ายังดีที่จะมีระดับดีไว้2ต้นนะ เอาเรื่อง แน่นอนนะครับผมจะทำการไปปลูกนะครับและที่สำคัญตรงนี้ก็อาจจะเป็นที่ limit แล้วนะทุกคนเพราะว่า ผมมีข่าวที่จะบอกว่าอุ๊ยหิวหมดเลยเหรอ เดี๋ยวให้หาน้องก่อนนะข่าวที่ผมจะบอกนั่นก็คือ ความจำเครื่องผมเต็มครับทุกคนใช่แล้วฮะผมอัดไปอัดมาคือไอเนี่ยอัดนานมาก <laughs> อัดโคตรนานเดี๋ยวทุกคนผมอัดมาในวันที่14แล้วนะครับทุกคนครับโคตรนานแล้วดูความจำเครื่องผมดิอาเชี่ยเต็ม <laughs> ผมน่าจะอัดได้อีก49จิกเท่านั้น และผมก็จะปิดคลิปนี้แล้ว มันเต็มมาน้อง และตอนนี้ผมก็ต้องให้อาหารน้องๆก่อนให้อิ่มท้องเพราะว่าน้องๆหิวทุกทีนะครับที่ AFK ใช่แล้วครับเพราะว่าผม AFK นี่โคตรจะนานนะครับไม่หิวได้ยังไงล่ะเนี่ยดูเลเวลของน้องๆแต่ละตัวครับ โอ้โหพระเจ้าแทบจะวัยกลางคนกันแล้ว 30 40 30อะครับทุกคนดูไว้โคตรแก่แก่งำเงือกก็จะลงหลุมกันแล้วครับทุกคน แล้วผมก็ให้อาหารไปก่อนครับผมจะเอาเซตที่ผมขโมยมานี้ไปปลูกอีกรอบและก็จบคลิปวิดีโอนี้กันครับเรามาดูกันว่าส่วนผมจะรกขนาดไหนมันก็รกกว่าเดิมเยอะโอ้โหเครื่องแหลกแล้ววะ เครื่องแม่งค้างแล้วทุกคน <laughs> เริ่มกระบวนการปักพืชได้และผมจะใช้ ตรงนี้แหละครับเพื่อในการปลูกนะฮะเริ่มที่สตรอเบอรี่ไปเลยหว่านให้ทั่วหว่านให้ทั่วไปเลยครับทุกคนเพราะว่ามันได้เยอะยังไงล่ะครับมาฝั่งนี้ด้วยแล้วกัน ปับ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 นี่เรียงกันไปเลยฮะ ข้อตึงนี่แหละครับคือผลผลิตที่หมาจิ้งจอกของเรานั้นไปจิกจากสวนเพื่อนบ้านมานี่ครับเราไม่ได้ทำการซื้อแต่อย่างใดเพราะเงินของเราตอนนี้ ก็มีอยู่0 บาทเหมือนเดิมครับนั่นไงเห็นไหม0 บาทนะครับทุกคน <laughs> เหี้ยโคตรโหดอ่ะ คือขโมยจนสวนรกอ่ะทุกคนครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในการทดสอบนะครับก็ไม่มีผลอีเวนต์ติดมาแม้แต่ต้นเดียวนะทุกคน คือมันไม่ขโมยผลอีเวนต์เลยอะ แค่ดม candy นะครับน่าจะหมดหวังแล้วนะครับน้องๆดูดิมันไปขโมยช็อกโกแลตอีกแล้วแล้วมันก็ fail นะครับ เฮ้ยไปขโมยผลง่ายๆอย่างเดียวเลยได้ไหมนะถ้าขโมยผลง่ายๆแล้วน่าจะรกนานแล้วทุกคน <laughs> น่าจะรวยอะจริง ดูครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เราจะทำการไล่ปลูกให้หมดนะฮะแล้วก็ทำการ on สักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน และก็จะปิดคลิปนี้กัน โดเดปลูกไว้ครับปลูกไว้นี่หยอดไว้เลยครับเริ่มรกไหม <laughs> รกแหละนะ มันนานมากเลยนะทุกคนเอามะพร้าวปักตรงกลางนี่ไปเลยครับป๊าบ ป๊าบ2ต้นอีกแล้วและตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ปัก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 เลยแล้วกันปักนะครับแครอทแครอทแครอทที่ไหน นี่มันข้าวโพดปะโทอย่างนี้ก็ปักไปด้วยปักปักปัก ปักเลยครับนี่ tomato seed เรียบเลยเรียบ เรียบปึ๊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 บแล้วก็ตรงนี้ โอ้โหแทบจะไม่มีช่องไฟอะครับน้องไม่มีช่องไฟเตียดีที่ยังว่าง แล้วก็ ต้นนี้2ต้นระดับดีไว้นะครับท่านผู้ชมครับนั่นคือต้นองุ่นนั่นเองครับ ว้าวรกไหมทุกคนเชี่ยสวนของเรานั้นเริ่มรกครับ ว้าวจากไม่มีอะไรเลยตั้ง0 บาทเหมือนเดิมนะฮะขโมยจากศูนย์และก็จบด้วย0 บาทนะครับทุกคนเพราะเราไม่ได้เอาอะไรไปขายเลยนะฮะ รกไหม มันพอที่จะ100 วันได้ไหมเฮ้ย มันหลายวันในชีวิตจริงมากเลยนะ <laughs> ความจำเครื่องแทบเต็มนะเว้ยน้องเชี่ยมันนานขนาดนี้เดี๋ยวน้องคอมเมนต์พี่100 วันจริงแบบว่าพี่ เอาดูว่าแบบพี่ AFK ใน UgPhone ก็2 วันแล้วอะน้อง2 วันในชีวิตจริงนะเว้ยโอ้โห มันจะกี่วันในเกมมาคิดดูโอ้เชี่ยสวนโคตรดีโคตรรก <laughs> เหมาะการเป็นปกมากเลยน้อง <laughs> เชี่ยรกจัด เครื่องกูจะระเบิดแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ100 วันกับสวนโคตรรกคลิปวิดีโอนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าไม่มีอะไรเลยนะครับวันๆเอาแต่ AFK จังหวะนี้ผมก็เลยส่งหมาจิ้งจอกคืนกับไอดีหลักของผมไปนะครับแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่ happy กันเลยทีเดียวในการเล่นน้องจนแก่หงำเหงือก <laughs> น้องจะแก่ตายอยู่แล้วฝากดูแลด้วยนะ <laughs> เฮ้ยเอาไปแลกต่อใน stream แล้วกันครับน้องๆ เฮ้ยกระถางต้นไม้อะไรอ่ะลูกพี่เฮ้ยแชร์กระถางต้นไม้ what the fuck แชร์กับผมเนี่ยนะไม่มีต้นอะไรเลยนะลูกพี่ <laughs> มีแต่ต้นองุ่นดามใจอะน้องเอาหรือเปล่า
What? What the fuck?